บางครั้งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสายพันธุ์เนี่ยมีส่วนของความซน การฝึกไปที step นะครับจะช่วยทำให้จิ๊กซอว์ความสามารถของเขาต่อเนื่องมากขึ้นครับ การสอนพร้อมสติและสมาธิจะทำให้น้องหมามีหน้าที่ duty มากขึ้น คือได้เรื่องของช่องนิสัยด้วยนะครับ บางครั้งการสอนให้ตรงประเด็นแล้วใช้เวลาไม่นานจะมีผลดีมากกว่าสอนนานๆ แล้วก็ให้น้องหมาอดทนในการเรียนรู้นะครับ เวลาฝึกน้องหมาให้แบ่งเป็นสัดส่วนให้ชัดเจน แบ่งเป็นที layer ทีละส่วนทีละส่วน แล้วก็สนใจเรื่องสติและสมาธิ เพราะไหนๆน้องหมาจะเรียนรู้แล้วก็อาจจะมีรางวัลบ้างขึ้น เราให้แยกเป็น2ส่วนนะครับ ระหว่างช่องนิสัยกับช่องความสามารถ ความสามารถคือการเชื่อฟังคำสั่ง ส่วนช่องนิสัยคืออาการที่เขาจะต้องมีเรียนรู้เอง โดยที่เขาจะต้องคิดแล้วเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุด ยิ่งน้องหมาอยู่นิ่งได้มากขึ้นอย่างมีสติและสมาธิ ความเคยชินก็จะเกิดขึ้น การต้องสั่งตลอดเวลาก็จะลดลง การข่ม การบังคับ การใส่นู่นใส่นี่เทคนิคต่างๆ ลงไปในระหว่างความฝึกให้สนุกสนาน น้องหมาจะรู้สึกว่า มันสนุกดีนะ การกระตุ้นสิ่งรอบๆตัวให้น้องหมารู้สึกว่า เอ้ยทำอะไรอ่ะ อันนั้นเป็นส่วนที่ดีนะครับ จะเห็นว่าผมจะพยายามวิ่ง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 ให้รู้สึกว่า เฮ้ยวิ่งทำไมอ่ะ วิ่งทำไม แล้วเราจะให้น้องหมาครับเขาโดนกระตุ้น แต่ถ้าเขาอยู่เฉยๆ เขาจะได้รางวัลที่มากขึ้น การน้องหมาที่คิดแล้วเชื่อและอดทนรอคอย น้องหมาจะฝึกนิสัยที่นิ่งไปในตัว ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสุนัขพันธุ์ดัชชุนเป็นสุนัขที่อยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นเพราะสนุกตลอดเวลา การทำให้สุนัขมีหน้าที่และสั่งคอยครับ เขาจะเริ่มรู้ว่าการเอาใจคนคือการอยู่เฉยๆอย่างมีสติ ไม่ต้องซนมาก ไม่ต้องอะไรมาก แค่นี้คนก็ happy แล้ว